ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World และวันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้น รอคุณอยู่นั่นคือการเจาะลึก Isuzu KB55 ปี 2026 รถกระบะรุ่นนี้เป็นหนึ่งในรถที่ทุกคนรอคอยมากที่สุด ในกลุ่มรถอเนกประสงค์ และไลฟ์สไตล์ และด้วยเหตุผลที่ดี Isuzu สร้างชื่อเสียงในด้านความแข็งแกร่งความน่าเชื่อถือ และฟังก์ชัน การใช้งานแต่ด้วย KB55 พวกเขาได้นำความประณีตเทคโนโลยีและดีไซน์ที่โดดเด่นมาสู่รถรุ่นนี้ ซึ่งทำให้มันเป็นมากกว่าแค่รถอเนกประสงค์รถกระบะคันนี้กำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ที่อรรถประโยชน์ผสานเข้ากับไลฟ์สไตล์และที่ซึ่งสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดอันแข็งแกร่งผสานเข้ากับความสะดวกสบาย และสไตล์ที่ทันสมัยได้อย่างลงตัวงั้น เรามาเปิดเผยทุกสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับรถรุ่นนี้กันดีกว่า สิ่งแรกที่ดึงดูดความสนใจของคุณคือภาษาการออกแบบ KB55 ไม่ใช่แค่การปรับโฉมใหม่ หรือการปรับปรุงเล็กน้อย แต่มันคือวิวัฒนาการอย่างเต็มรูปแบบด้านหน้าโดดเด่นดุดันกระจังหน้ากว้าง พร้อมตราสัญลักษณ์ Isuzu โดดเด่นสะดุดตาอยู่ตรงกลางขนาบข้างด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์โฉบเฉี่ยวที่ทอดยาวไปถึงซุ้มล้อกันชน ได้รับการออกแบบใหม่ เพื่ออากาศพลศาสตร์ที่ดี ขึ้นแต่ยังคงไว้ซึ่งความแข็งแกร่งตามแบบฉบับรถกระบะเส้นสายตัวถังเฉียบคม ขึ้นสัดส่วนแข็งแกร่ง และซุ้มล้อโดดเด่น ด้วยรูปลักษณ์สปอร์ตในรุ่นที่สูงขึ้น คุณจะพบกับล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วหรือแม้แต่ 20 นิ้วที่เสริมบุคลิก ให้โดดเด่นสะดุดตาบนท้องถนนรถกระบะคันนี้ ไม่เพียงแต่ต้องการทำงานหนัก แต่ยังต้องการเป็นที่สังเกต ลองมองด้านข้างดูคุณจะสังเกตเห็นว่า Isuzu ได้ผสมผสานการใช้งานจริงเข้ากับสไตล์ที่ทันสมัยอย่างลงตัว KB55 มีฐานล้อที่ยาวขึ้น ซึ่งช่วยเพิ่มพื้นที่ห้องโดยสารแต่พื้นที่บรรทุกสัมภาระได้รับการปรับแต่ง เพื่อให้มั่นใจว่ายังคงสามารถบรรทุกสัมภาระได้ตามที่ผู้ซื้อต้องการฝาท้ายๆมาพร้อมไฟเลดที่เป็นเอกลักษณ์ และบางรุ่นยังมาพร้อมกับกลไกฝาท้ายแบบยกง่ายที่ช่วยลดแรงกระแทกอีกด้วยไม่ว่าคุณจะบรรทุกเครื่องมืออุปกรณ์ หรือแม้แต่เปลี่ยน ให้เป็นรถผจญภัย และสไตล์กระบะบรรทุก KB55 ก็ออกแบบมาเพื่อความยืดหยุ่น เอาละมาพูดถึงหัวใจสำคัญของ KB55 กันดีกว่านั่นคือตัวเลือกเครื่องยนต์ Isuzu ให้ความสำคัญกับความน่าเชื่อถือของเครื่องยนต์ดีเซลมาโดยตลอดและ KB55 ปี 2026 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังผู้ซื้อสามารถเลือกเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.5 ลิตร ที่ได้รับการปรับแต่งใหม่ ให้กำลังสูงสุด ประมาณ 163 แรงม้า พร้อมแรงบิดรอบต่ำที่มากเพียงพอ เหมาะสำหรับการบรรทุกในชีวิตประจำวัน และประหยัดน้ำมันสำหรับผู้ที่ต้องการความแรงยิ่งขึ้นมีเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 3 0 ลิตรขนาดใหญ่กว่าให้กำลังสูงสุดเกือบ 190 แรงม้า และแรงบิดมหาศาล ช่วยให้การลากจูง และการผจญภัยแบบออฟโรดเป็นเรื่องง่าย เครื่องยนต์ทั้งสองรุ่นจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ปรับแต่งมาเพื่อการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและความทนทานยาวนาน และแน่นอนว่ารุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อมาพร้อมกับชุดเกียร์ Transfer Case ที่แข็งแกร่งโหมดออฟโรดและระบบช่วยควบคุมการยึดเกาะถนนอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้แน่ใจว่าทุกสภาพพื้นผิวถนนจะไม่ถูกจำกัด KB55 ไม่ใช่แค่เพียงสิ่งที่อยู่ใต้ฝากระโปรงรถเท่านั้นแต่ยังรวมถึงสิ่งที่อยู่ภายในด้วยเมื่อก้าวเข้าไปในห้องโดยสารคุณจะพบว่านี่ไม่ใช่แค่การตกแต่งภายในที่แข็งแรงทนทานอีกต่อไป Isuzu ได้ยกระดับมาตรฐานด้วยวัสดุสัมผัสนุ่มระดับพรีเมียมแผงหน้าปัดแบบใหม่ และระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่โดดเด่นบนคอนโซลกลางหน้าจอสัมผัสขนาด 10 หรือ 12 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่น